สิ่งที่เสียให้เธอไป ฉันแค่เสียใจ แต่ไม่แคร์
น้องหวายก็ถือว่าเป็นนักร้องมี character ชัดอีกคนหนึ่งพี่ชอบนะ มีสไตล์เป็นในแบบของตัวเองดี และที่สำคัญคือได้พื้นฐานเสียงที่ดีด้วย แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นขวัญใจบรรดาเก้งกวางบางชะนีไปเรียบร้อยนะคะ
รักฉันทำไม รักฉันทำไม
พูดถึงหวายก็นึกถึงเพลงเสียใจไม่แคร์ของเขานะครับ น้องหวายเนี่ยเขาเป็นไอดอลชอบน้องหวายกันเยอะ อย่างน้องก้องเนี่ยก็มาเลียนแบบน้องหวายจนเป็นที่ฮือฮากันไปนี่แหละก็คือเจ้าแม่ตัวจริง
หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์
เราค่อนข้างกำลังอินอยู่เหมือนกันกับเรื่องของการที่แบบผู้ชายเนี่ยเลือกผู้หญิงสองคนหรืออะไรอย่างงี้ MV เราชอบมีฉากหนึ่งเราชอบมากเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราจะไม่ได้แค่บีบแตรเราคงเหยียบคันเร่งแล้วพุ่งชนถ้าจะให้ฉายาน้องหวายเราจะมอบให้น้องหวายเป็น teen diva เลยคือเป็นบทพิสูจน์ของวัยรุ่นจริงๆที่เข้าถึงวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ในประเทศได้เยอะมากๆแล้วเราว่าเสียงเขาเนี่ยมันเป็นดีว่าได้เลย
ตัดใจไม่ลงและคงไม่ยอม
ต้องเรียกว่าเป็นปีทองของน้องหวายอย่างแท้จริงนะคะ แต่ละเพลงที่ออกมาพี่ต้องขอใช้คำว่ามันแซ่บมากๆ ทุกเพลงค่ะ โดนเต็มๆ มีพลังอยู่ในตัวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแววตาท่าทางสีหน้าอารมณ์ มั่นใจมากว่าเธอคนนี้แหละค่ะซูเปอร์สตาร์อย่างแน่นอนค่ะ
ห่วงเธอ ก็ไม่แพ้กัน